ลงใต้กันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ จะพาไปเที่ยวหาดใหญ่กันนะคะ พาไปดูหนุ่มสาวนักฝัน ผู้ซึ่งไม่รู้ใครแหละ แต่ว่ากำลังจะก้าวขึ้นสู่เวทีเดอะสตาร์
แม้การเฟ้นหานักร้องหน้าใหม่จากเวทีเดอะสตาร์จะจัดขึ้นเป็นปีที่ หก แล้ว แต่ก็ยังคงได้รับความสนใจจากหนุ่มสาวที่อยากค้นฟ้าคว้าดาวเหมือนเดิม โดยมีผู้สนใจยื่นใบสมัครประชันเสียงเพื่อก้าวสู่วงการนักร้องไม่น้อยกว่าปีก่อนค่ะ เห็นได้จากยอดการรับสมัครที่ตึก จี เอ็ม เอ็ม Grammy ที่มียอดรวมกว่าหมื่นคน ในขณะที่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาการเปิดรับสมัครที่โรงแรมลีการ์เด้นหาดใหญ่ ก็มีหนุ่มสาวชาวใต้และวัยรุ่นจากกรุงเทพที่ลงทุนบินไปจองโรงแรมล่วงหน้าเพื่อยื่นใบสมัครกว่า สี่พัน คนเลยทีเดียวซึ่งสาวที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษสำหรับการรับสมัครในภาคใต้นะคะ ต้องยกให้เกตจินภักดิ์น้องสาวของแก้มวิชญานีเดอะสตาร์คนที่สี่ของประเทศไทย เพราะว่าเธอนั้นมาพร้อมกับเสียงที่ใสไม่แพ้พี่สาวเลยละค่ะ
กลัวไหมว่าเดี๋ยวเพื่อนๆที่จะเข้าสมัครด้วยกันเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นเด็กเส้นหรือเปล่าเพราะเป็นน้องพี่แก้ม
หนูคิดว่าแล้วแต่คนมองอะค่ะ เพราะว่าใจจริงหนูมาประกวดนี่เพราะว่าเป็นความฝันของหนู หนูก็ไปประกวดปีเดียวกับพี่แก้มเหมือนกัน แล้วหนูคิดว่าถ้าเขาจะมองอย่างนั้นก็ไม่ผิด เพราะว่าเราเราก็คือเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ เรามาเพื่อความฝันของเราจริงๆอะค่ะ
นอกจากนั้นนะคะยังมีหนุ่มสาวอีกมากมายที่เตรียมเสียงมาโชว์หวังผ่านเข้ารอบ เพื่อที่จะมาชิงดำในรอบ แปด คนสุดท้ายค่ะ
รักแท้รักที่อะไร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 ตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งว่าดูสวยดีรัก
ลูกแม่ยังสู้ไหว แม้เมืองไกลใจร้ายต่อ ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอทยอยส่งคืน
เตรียมตัวมาเยอะแล้วก็
ด้านครูแหม่มสุการดานหนึ่งในกรรมการคัดเลือกของภาคใต้ก็ดีใจที่ปีนี้มีหนุ่มสาวชาวใต้ให้ความสนใจอย่างล้นหลาม
น่าจะเป็นคู่แข่งกันแข่งกันน่าจะสนุกวันนี้
ซึ่งแต่ละคนก็เตรียมตัวมาดีทีเดียวค่ะ
สังเกตว่าเด็กๆเขาเตรียมตัวมาค่อนข้างดีมากๆค่ะ
มีอะไรแปลกๆมาให้ครูเห็นไหมครับ
ก็ร้องเพลงกันเก่งขึ้นนะคะร้องเพลงรู้จักเพลงหลากหลายมากมายแล้วก็มีความสามารถพิเศษต่างๆ
ส่วนหนุ่มสาวภาคอีสานก็เตรียมยื่นใบสมัครกันได้นะคะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ที่โรงแรมเจริญธานีปรินเซสจังหวัดขอนแก่นค่ะ